สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle New วันนี้ผมอัพพันธนันจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปสู่ยุค80ที่อะไรอะไรก็สุดจัดไปหมดและพระเอกที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือรถเล็กในตำนานที่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามันทำได้นั่นก็คือ Honda mbx 5 0ปี1982ครับอย่าเพิ่งคิดว่ารถ 50cc จะมีดีแค่ไปตลาดนะครับเพื่อนรถคันนี้คือสปอร์ตเล็กที่ HONDA สร้างมาให้วิ่งไกลได้แบบสบายๆมันเจ๋งขนาดไหนไปฟังกันครับมันไม่ใช่แค่5 0ซีซีทั่วไปปกติรถ5 0ซีซีเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานในเมืองใกล้ๆใช่ไหมครับแต่ m b x 50คันนี้ HONDA าเขาคิดต่างเขาวางคอนเซปต์ให้เป็นรถสปอร์ตเล็กที่ขี่ไกลได้จริงดูถังน้ำมันสิครับเพื่อน เชื่อไหมครับว่ารถ50ซีซีคันนี้ให้ถังน้ำมันมาถึง12ลิตรใหญ่กว่ารถ150ซีซีสมัยนี้บางคันอีกครับแถมอัตราประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงทำได้ถึง73กิโลเมตรต่อลิตรคือเต็มถังเนี่ยขี่จนลืมปั๊มไปเลยครับในจะถานล้อยาวเป็นพิเศษ1,255มิลลิเมตรทำให้ได้่านั่งที่สบายไม่ต้องงอตัวมากนะัก ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลโดยเฉพาะเลยครับ2จังหวะสุดจี๊ดหัวใจของมันคือเครื่องยนต์2จังหวะ 49cc ระบายความร้อนด้วยน้ำที่พัฒนาขึ้นใหม่หมดมันแรงแค่ไหนมันให้กำลังสูงสุดถึง7.2แรงมา้าที่8,500รอบต่อนาทีเลยนะครับถือว่าจีจาดมากสำหรับรถ 50cc ในยุคนั้น แถมยังใช้เทคโนโลยีลิลลี่สี่แชกสุดล้ำของ Honda าด้วยให้แรงบิดมาดีควบคุมง่ายตั้งแต่รอบต่ำถึงกลางที่สำคัญคือให้เกียร์ถึง6สปีดโอ้โหรถ 50cc เกียร์6สปีดมันคือสปอร์ตตัวจริงเสียงจริงเลยครับโครงสร้างเทพและล้อหล่อนอกจากเครื่องยนต์แล้วช่วงล่างกับโครงสร้างก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ครงสร้างเป็นแบบเซมิ Double c a คโดที่แข็งแกร่งโคตรแต่น้ำหนักตัวถังแห้งๆเนี่ยแค่79กิโลกรัมเบาวิวเขียนง่ายคล่องตัวสุดๆช่วงลางด้านหลังใช้ระบบโปริงซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดึงมาจากรถแข่งในยุคนั้นเลยครับทำงานร่วมกับโชคหน้าขนาดใหญ่และที่ขาดไม่ได้คือล้อคอมสตาร์อลูมิเนียมสุดหล่อที่น้ำหนักเบาและเป็นเอกลักษณ์ของ Honda เบรกก็มั่นใจได้เลยครับ ใช้ดิสเบกหน้าพร้อมคาริเปอร์แบบ2ลูกสูบมาเลยพร้อมชนกับรถสปอร์ตคันอื่นๆในยุคนั้นได้แบบสบายๆ Honda MBX 50จึงไม่ใช่แค่รถ50ซีซธรรมา